ผมถนัดพิมพ์แสนจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสวนมันสำปะหลังที่เกษตรกรได้ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับแล้วประทับใจเราไปพบกับเกษตรกรตัวจริงกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มากันหลายคนเลยมีพยานด้วยเนาะ ตรงนี้เป็นสวนมันของใครครับเนี่ย
ของผมครับของจวนครับ
ชื่ออะไรนะครับ
จวนศรีบุญเรืองครับ
จวนศรีบุญเรืองครับที่นี่บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านในห้วยภู
บ้านห้วยพลู
หมู่3
หมู่3
แก่งโสภา
ตำบลแก่งโสภาครับอำเภอ
วังทอง
จังหวัด
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะครับ ประเทศ
ไทยครับ
ไทยอ๋อ
<laughs>
<laughs> อยู่ประเทศไทยนี่เองนะครับ ก็ เป็นเจ้าของมันตรงนี้มันสำปะหลังพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ครับ พันเกตมังกรครับ
เกล็ดมังกรนะครับ แล้วปลูกมาได้กี่เดือนแล้วครับ
ได้2 เดือนเศษ
2 เดือนเศษๆเนาะน้าจวนนี่ทำมันสำปะหลังเป็นอาชีพเลยเปล่าครับทำมาหลายรุ่น
ก็ทำทุกปีหลายเป็นอาชีพเลย
ทำมาทุกปีแล้วเนาะโอ้ทำมานานแล้วเป็นผู้มีประสบการณ์เยอะละแต่ปีนี้รู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกประทับใจลองไอ้น้ำยาไอ้เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อลองน้ำยาตัวนี้ คือนุชฟอร์ไลท์เนาะของนุชฟอร์ไลท์
นุชฟลาย ชุดหนึ่ง
ใช้แล้ว มันเป็นยังไงครับ
งามดีครับ
แล้ว
จะขึ้นไหว
มันขึ้นไวอ๋อ
ขึ้นไป
ชื่อแผง
ชื่อแพงศรีบุญเรืองอ๋อ
ชื่อเลี้ยง
ทำไมนามสกุลเดียวกันเลย <laughs> อยู่บ้านเดียวกันแน่เลย
อยู่บ้านเดียวกัน
ทางโน้นชื่ออะไรครับ
ชื่อมาริกาค่ะ
มันดิกานะครับ แล้วเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อน้องอะไรครับ
มันพดได้แล้วก็นะ
อ่าน้องก็เจ๋งลูกน้องโพส
โอ้ฟังไม่ทัน <laughs> ก๋วยเจ๋ง
ไม่ทันเลย
ทางนี้ครับ
สุรเดชครับ
สุรเดชเนาะ
คุณรัศมีโรจน์
อ๋อ
ก็
นาบุญเรืองนะจวนรู้จักกับนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงครับ
รู้จักกับสุรเดชครับ
อ๋อพี่สุรเดชเป็นคนแนะนำเนาะ
เป็นคนแนะนำ
เป็นคนแนะนำ
ก็ เอาลองมาทดลองดู
อ๋อ
ก็
พอแนะนำปุ๊บก็อยากลองดูใช่ไหม
ว่ามันจะ อยากลองดูสูตร1สูตร2ผสม
อ๋อใช้ผสมกันเลยแล้วทำไงต่อครับ
เลยครับ ก็แช่น้ำยาลงไปในถัง
แช่น้ำยาในถัง
ครับไอ้ส่วนที่เหลือไอ้กองอื่น เสียดายน้ำยาก็ต้องเอาไปราดอีก
อ๋อคือท่อนมันที่จะมาปลูกเนี่ยนะ
ครับ
เอาไปแช่ในน้ำยาก่อน
ครับ
ครับ เสร็จแล้วก็เอาท่อนมันมาปลูก
ครับ
แล้วก็น้ำที่เหลือ
ที่เหลือก็ไอ้ที่กองอื่นเพราะมันไกลกันเลย
อ๋อที่แปลงอื่นที่มันอยู่ไกลกว่านี้
ครับ
ก็เอาน้ำไปราดเอา
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามัน2
ครับ
เดือนเศษๆลองดูว่ามันเกิดเป็นหัวหรือยังนะครับ ลองดูที่ต้นมันเลยครับ
หัวขนาดนี้แล้วครับ
นี่มัน2 เดือนเศษๆนะครับ
ครับ
ปกติมัน2 เดือนประมาณ2 เดือนนี่มันจะยังไม่เป็นหัวมันจะเป็นแค่รากบวมๆขึ้นมาเองเนาะ
ครับ ครับ อย่างเก่งก็
แต่นี่มันหัวมันใหญ่แล้วอะ
ไอ้ขนาดนี้
อ๋ออย่างเก่งนี่ปกติมันจะขนาดนี้
ครับ
แต่นี่มันเป็นหัวใหญ่
ครับ
หัวใหญ่มากแล้วนะครับ
แล้วก็ดกด้วย
แล้วมันก็ดกด้วย โอ้โห
รอบหมดเนอะ
เป็นซูเปอร์แมน
รอบ
มันเป็นรอบต้นเลยเป็นไม่รู้กี่ชั้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวตอนขุดเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะได้ขนาดไหนหัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเนาะ
ครับครับ
น้าจวน มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาไหมครับ
แตกต่างเยอะเลยครับ
แตกต่างเยอะเลยใช่ไหมครับนี่ขนาดใช้แช่ครั้งเดียวได้ฉีดพ่น
ไม่ได้พ่น
ยังไม่ได้พ่นเลย
ครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เข้าพ่นแล้วก็รู้สึกว่ายากหน่อยนะ
ครับ <laughs> มันงามจัดใช่ไหมครับ <laughs> มันงามโอ้โหมันงามผิดปกติเลยมันท่วมหัวหมดแล้วครับมันจะเดินลำบากมาก
ดูใบเขาเนาะ ใบเป็นมันเลย
ดูยอดแต่ละยอดนี่มันแข็งแรงมากเลย
ก็อยากให้แนะนำให้ใช้ยาตัวนี้ครับ ของไอ้นุชไลท์นะครับ
ครับ
นุชไลท์
ใช้แล้วมันก็จะได้งามเหมือนของน้าจวนเนาะ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> พี่สุรเดชผู้แนะนำอยากบอกอะไรกับเกษตรกรที่กำลังดูอยู่บ้างครับ
ก็ หนึ่งที่ผมมาแนะนำนี่คือผมได้ลองด้วยตัวผมเองคือเกิดความมั่นใจแล้ว เลยก็บอกต่อ ตอนนี้ก็ลองชวนให้ก็ลองดูลองครั้งแรกก็ไม่ต้องลองมากหรอกครับก็ทดลองดูก่อน
ทดลองดูก่อนเนาะนี่ขั้นทดลองนะ
ขั้นทดลอง
ครับ
ครับผมก็คือดีแล้วก็อยากให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มนะครับคืออยากให้เพิ่มผลผลิตมีรายได้เพิ่ม ก็แนะนำแต่นี้เขาก็ ยอมรับแล้วเป็นง่ายๆครับยอมรับ
ยอมรับ พวกปุ๋ยพวกยาอะไรนี่ใช้ เยอะเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ปุ๋ยยานี่ไม่ได้ใส่เลยครับ
ไม่ได้ใส่เลย
ครับปุ๋ยนี่ไม่ได้ใส่เลยครับ
ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาอย่างอื่นเข้าไปอีก นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
อย่าง
คือนุชฟอร์ไลฟ์ทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มอย่างนี้ นอกจากนั้นยังประหยัดชีวิตคนที่ทำด้วยนะครับเนื่องจาก ปลอดสารพิษครับ นี่นะครับแปลงที่สองใช่ไหมครับน้าจวน
แปลงที่สอง
แปลงที่สองนี่วิธีการใช้ยังไงครับ
ก็เสียดายน้ำยาไอ้ตรงนั้นก็เลยเอาตักน้ำไอ้ตรงนั้นมาราดไอ้ที่กองต้นมันท่อนมันนะ
อ๋อไอ้น้ำยาที่แช่แปลงที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับมันเหลืออยู่
ก็เลย ครับ ก็เลยใส่กระถางไอ้แบบไอ้ฝักบัว ราด
อ๋อเอาใส่บัวมาราดไอ้ท่อนมันของแปลงนี้ที่กองอยู่ตรงนี้
เสียงมันเปื้อนเสียงเปื้อน
ครับ
นะครับราดแล้วก็เอามาปลูกเลย
เอามาปลูกเลย
ใช่ไหมครับปลูกพร้อมกันไหมครับ
ปลูกพร้อมกัน
มันก็พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกัน
ปลูกพร้อมกันครับ ลองดูหัวมันสักนิดนึง ใช้ราดอย่างเดียวยังไม่ได้ฉีดพ่นอะไรเลยนะครับ
เพื่อน ไม่ จะไปนั่งกินน้ำส้มกันอยู่นะ
ใช้น้ำยาที่เหลือจากแปลงที่หนึ่ง
ครับ
เอามาราดต้นท่อนมันแล้วก็เอามาปลูก
เสียงอย่าไปยุ่งกันนะลูกเอามานี่ เสียง
โอ้โห
ก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับดูยอดมันก็ใหญ่นะครับดูต้นแข็งแรง
ก้าน
แล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรไหมครับแปลงนี้
ยังไม่ได้ใช้สักอย่างเลยครับ
ไม่ได้ใช้สักอย่างเลยโอ้โห
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันก็ประหยัดแล้วก็เงินมันก็เหลืออยู่ในกระเป๋านะจวนเต็มๆเลยครับอย่างนี้
ก็อยากให้มันเหลือครับ
อยากให้มันเหลือ โอเคครับถ้าอย่างนี้เกษตรกรนะครับ แค่ น้ำยาที่เหลือ
ครับ
แล้วเสียดายนะครับเอามาราดแล้วปลูกมันก็ได้ผลนะครับซึ่งแตกต่างกับแปลงที่ข้างเคียงนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ของนุชฟอร์ไลฟ์
อย่าเททิ้ง
ยังไม่เป็นหัวเลยครับขนาดใช้ระบบน้ำหยดอย่างดีเลย
โอ้หมา วะ